แซ่บเต็ม 10 ปู ไปรยา เสิร์ฟฮอตทะลุเสื้อซีทรูลุคนี้สวยชวนใจสั่นสุดๆ เป็นช็อตเด็ดในเดือนตุลาคมอีกหนึ่งเซตที่แซ่บซ่าไม่เบาเลยทีเดียว สำหรับภาพที่นางเอกสาว ปู ไปรยาลุนเบิร์ก เสิร์ฟมาให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยงานนี้สาวปูก็ได้โพสต์ภาพในโหมดเรียบหรูซ่อนความเปรี้ยวแซ่บภายใต้ลุคสวมเสื้อสูทสีดำแต่ด้านในเป็นเสื้อลูกไม้ซีทรูชวนมอง พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Sweet October Continue งานนี้ต้องบอกว่าแม้จะไม่ได้เปิดโหมดเซ็กซี่ร้อนฉ่ามาให้ได้เห็นแบบเต็มตา แต่ damage ความแซ่บปน so hot แบบเต็ม 10 ของสาวปูนั้นก็กวาดทั้งยอดไลค์ทั้งคอมเมนต์ไฟลุกและทำเอาเหล่าแฟนๆใจสั่นกันสนั่นเลยทีเดียว ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก เกิดวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2532 ชื่อเล่นปูเป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยสวีเดน อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระดำรงตำแหน่งทูตสันถวไมตรีจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ถือเป็นคนแรกจากประเทศไทยในตำแหน่งนี้และคนแรกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย มีผลงานการแสดงครั้งแรกเรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยน 2547 ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ไปรยาสวนดอกไม้มีชื่อจริงว่านาตยาลุนเบิร์กเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน เป็นบุตรของนางชวีซิมมอนแยกทางกับสามีชาวสวีเดนและแต่งงานใหม่กับสามีชาวอังกฤษซึ่งรับปูซึ่งเป็นลูกเลี้ยงให้อยู่ในฐานะลูกบุญธรรม ปูมีน้องชายต่างบิดาอีกหนึ่งคน ด้านการศึกษา ศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ระดับมัธยม ศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติ NIST International School และปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบรูคประเทศอังกฤษสาขาปรัชญาธุรกิจและการเมือง ปูเป็นนักแสดงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของสุภชัย ศรีวิจิตร โดยชื่อไปรยาสวนดอกไม้เป็นเพียงชื่อที่ใช้ในวงการบันเทิงเท่านั้น โดยชื่อไปรยานั้นได้มาจากคุณเอผู้จัดการส่วนตัวได้หามาให้จากพระอาจารย์ที่นับถือ ส่วนนามสกุลสวนดอกไม้นั้นเป็นนามสกุลของคุณแม่ของไปรยานั่นเอง ปัจจุบันเธอลาออกจากสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 เป็นนักแสดงอิสระ และปัจจุบันเซ็นสัญญากับ The Society Management ปี 2560 ไปรยาได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตสันถวไมตรีจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติคนแรกของประเทศไทยและคนแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปู ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์กแต่งงานกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจชาวต่างชาติ ที่อายุห่างกันถึง 12 ปีโดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566